กับสำหรับใครที่ใช้มือถือ iPhone แล้วก็ Xiaomi นะครับ หรือว่า Redmi POCO นะครับ ที่รองรับ Interconnectivity นะครับ หรือว่าการเชื่อมต่อระหว่างกันนะครับ ก็สามารถส่งไฟล์ไปมาระหว่างตัว iPhone กับ iOS ได้นะครับ โดยเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปการเชื่อมต่อระหว่างกันของ Xiaomi หรือว่าเครือข่ายของ Xiaomi นะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ Xiaomi เขานะครับ เนี่ยครับตัวแอปตัวนี้โหลดใน App Store ได้เลยนะครับ นี่ครับเชื่อมต่อปกตินะครับลงชื่อเข้าใช้ Xiaomi เขาเดียวกันนะครับ จากนั้นเลือก Xiaomi Share ในการส่งรูปภาพจาก iPhone ไปหาตัว Xiaomi POCO Redmi ครับ ตัวอย่างในคลิปนี้เราใช้ตัว POCO เอฟ เจ็ด นะครับ เราจะส่งรูปไปให้เพื่อนดูนะครับนี่ครับก็อนุญาตการใช้งานต่างๆ ตามที่ระบบแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ เลือกรูปภาพที่เราต้องการส่งนะครับ เช่นรูปนี้นะครับนี่ครับจากนั้นเลือกดำเนินการต่อนะครับ จากนั้นระบบก็จะขึ้นป๊อปขึ้นมา เรามี Xiaomi แปด เจ็ด ก็ POCO เอฟ เจ็ด ตัวนี้นะครับ แต่ POCO เอฟ เจ็ด ส่งไฟล์เร็วดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดไฟล์ด้วยนะครับ นี่ครับเพื่อลองดูนี่ครับ ก็แตะเข้าไปเช็คดูได้นะครับนี่ครับรูปนี้นะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันเราก็สามารถส่งรูปภาพจากตัว Xiaomi Redmi POCO นะครับ ไปยัง iPhone ได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยไปที่แอปรูปภาพนะครับ จากนั้นเลือกดูนะครับ ตัวนี้ POCO เอฟ เจ็ด นะครับ กับตัว iPhone Air นะครับ รุ่นอื่นก็ได้นะครับ ที่รองรับการใช้งานเชื่อมต่อระหว่างกันนะครับ เลือกรูปภาพกดแชร์ตามปกติ จากนั้นให้เลือกเป็น Xiaomi Share นะครับ ตัวนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะเด้งขึ้นมานะครับ เจอแล้ว iPhone ตัวแรกเลยนะครับ ก็แตะที่ iPhone นะครับ จากนั้นระบบก็จะส่งให้เลยนะครับนี่นะครับ เร็วดีมันก็ง่ายดีด้วยนะครับ ลองดูนะครับครับเพื่อนๆลองเช็คดูนะครับ